น้องผู้จีบ นะครับอาบน้ำ เราจะสางขนผู้จีบได้ไหมเนาะขนน้อง ติดพันกันแน่นเลยเนี่ยโอ้ยเป็นก้อนอย่างนี้ละลูกฮะ ฮะว่าไง ว่าไง หืม เดี๋ยวพี่ช่างจะดูให้นะครับว่าตัดทรงไหนได้นะขนน้องจะ เป็นก้อนพันกันเยอะเลยแล้วหนูล่ะหนูน่าจะเอาทรงเท็ดดี้นะ <laughs> ปอมค่อนข้างระแวงนะน้องปอมนะฮะ ตัวแข็งเลย <laughs> นั่งตัวเกร็งเลยละลูกอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับรับกำจัดเห็บหมัดด้วยมีบริการรับส่งด้วยนะนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามนะครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ ฟูจิบ
ตอนนี้พี่ช่างกำลังสางขนให้น้องหมานะคะ น้องหมาตัวนี้ขนพันกันมานะคะ นี่สังกะตังนะคะ เป็นสังกะตังมาทั้งตัวเลยนะ เราควรสางขนให้น้องหมานะคะ อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าน้องหมาเนี่ยอาจจะไปวิ่งเล่นนะคะ แล้วมันอาจจะติดดอกหญ้ามาทำให้เป็นสังกะตัง แล้วก็สกปรก แล้วก็จะเกิดโรคผิวหนังขึ้นมา เกิดผื่นแดงผื่นคันขึ้นมานะคะ เราควรสางขนให้น้องอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะ หรือถ้าทำเองไม่ได้ เอามาให้พี่ช่างทำให้ก็ได้นะ หรือว่าไป ร้านใกล้ๆบ้านเลยก็ได้นะคะ
ร้านไหนก็ได้แล้วเราอยู่ที่ไหน
ร้านยาร้านเราอยู่ที่สวนเกษตรมขนะคะมขอนแก่นนะคะ อาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับบทนะคะ
อ่ะให้ดูใกล้ๆนะพี่ช่างจะแยกให้ระหว่าง ตรงนี้นะครับที่ยังไม่ได้สางเห็นไหมขนเขาจะพันกันแน่นเลยตรงนี้สางออกแล้วแต่ยังไม่เสร็จนะแต่ว่าให้ดูความแตกต่างนะ สองฝั่งอันนี้ อันนี้ที่ยังไม่ได้สางนะขนพันกันแล้วนี้ที่สางไปรอบหนึ่งแล้วนะเราต้องสางให้เสร็จก่อนนะแต่ว่ายังไม่หมด โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างจะสางแล้วก็ตัดขนให้ครับ พี่ช่างกำลังแต่งขนให้น้องนะครับ หลังจากที่สางขนแล้วก็ตัดขนให้น้องอย่างตัวพุดเดิ้ลเนี่ย อันนี้เป็นสังกะตังทั้งตัวเลยนะครับ ต้องให้เจ้าของหมั่นสางขนให้น้องนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนสังกะตังแล้วพี่ช่างจะ
นี่ละมันสร้างย้อนเจ้าทินนี่ล่ะ
รอบหน้าอาจจะไม่ได้ รอบหน้าจะไม่สางให้นะครับ
ใช่มาสร้างไงได้รอบหน้าเออ
เราจะสางเราจะโกนขนให้เลยดีกว่า เพราะว่า
จะได้เร็ว
ถ้าเป็นก้อนสังกะตังเราจะรวดเร็วกว่านี้นะส่วนน้องปอมตัวนี้นะครับ
เออมันจะได้เร็ว
ดุแล้วก็กัดพี่ช่างด้วยนะครับ อันนี้เราต้อง วันหลังต้องขออนุญาตนัดคิวเป็นพิเศษนะครับ จะไม่รับเสาร์อาทิตย์ดีกว่านะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะได้ไม่เร่งกันนะครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ลูกค้าพี่ช่างเยอะมาก พี่ช่างก็จะเลือกรับอาทิตย์ทำง่ายๆหน่อยนะ
เพราะว่าธรรมดาเราก็สิบ่เร่งคือเก่าบ่เพราะมันโดน คือเอาแบบบ่เร่งเพราะว่า มันเร่งไม่ได้น้องหมาน้องมันมันบังคับไม่ได้เลยตัวเนี้ย
ตัว ตัวที่ดื้อดิ้นดุกัดพี่ช่างจะขออนุญาตไม่ไม่ให้เจ้าของรีบเร่งนะครับ เพราะว่าเวลาเร่งแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย หรือว่าน้องอาจจะช็อก อาจจะชัก อาจจะเกร็ง อาจจะเสียชีวิตได้นะ พี่ช่างก็จะไม่ค่อยรับ สุนัขที่
นิดเดียวนิดเดียว
ที่เจ้าของรีบเร่งนะครับ
ไอ้
อันนี้พี่ช่างก็จะบอกไว้ก่อนเลย อย่างตัวพุดเดิ้ลนั่นก็จะดื้อ
มึงดูนี่เห็นยอยย่ำสางนี่
ส่วนตัวนี้ก็จะกัดนะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่รับสุนัขที่รีบเร่งนะครับ ส่วนสุนัขที่ดื้อและกัดแล้วพี่ช่างยังรับอยู่
ไม่เอาไม่เอา
แต่ขอแค่ว่าไม่รีบไม่เร่งเท่านั้นเองนะครับ
ไม่เอา